สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับเกมดีนะครับที่คนไทยหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับและอาจจะไม่เคยเล่นนะครับอย่างผมเองเนี่ยก็ไปรู้จักมาโดยบังเอิญเหมือนกันนะครับกับเกมที่ชื่อว่าเกม Dark Sector นะครับเกมนี้เนี่ยนะครับปล่อยออกมาในปี 2009 นั่นเองนะครับบอกตรงว่าเป็นเกมที่โคตรมันเลยนะครับสำคัญนะครับเกมนี้มีขายใน Steam นะครับราคาประมาณ 219 บาท ใครสนใจก็ไปซื้อมาได้นะครับได้รับการรีวิวแบบ very positive นะครับเนื้อเรื่องในเกมของ Dark Sector นะครับเราเนี่ยนะครับจะได้รับบทเป็นนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองปฏิบัติการพิเศษนะครับโดยเราเนี่ยนะครับจะถูกส่งไปปฏิบัติการในประเทศยุโรปแห่งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นยุโรปตะวันออกนะครับโดยเราเนี่ยนะครับก็ต้องไปสืบสาวนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่ผิดปกติที่ประเทศนั้นๆนะครับแต่สิ่งที่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับมันมีบางอย่างนะครับที่เป็นโปรเจกต์ที่หลงเหลือจากการทดลองเย็น อยู่ที่นั่นนะครับไม่ใช่การทดลองเย็นนะครับโปรเจกต์ที่หลงเหลือจากสงครามเย็นขออภัยนะครับพูดผิดนะครับโดยตัวเกมเนี่ยผมได้ลองเล่นดูแล้วนะครับที่ผมชอบมากจริงๆเนี่ยก็คือมันเป็นในยุคของยุคทองของเกมนะครับในปี 2009 เนี่ยมีหลายเกมออกมาดีมาก และเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างดีแต่คนไทยหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะโดยตัวเกมเนี่ยนะครับจะเป็นแนวมุมมองบุคคลที่ 3 หรือ Third Person ซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นแฟนพวก Resident Evil 4 อยู่แล้วนะครับและยิ่งมาเจอเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงว่าสุดยอดมาก โดยถึงแม้จะเป็นเกมเก่าปี 2009 นะครับแต่กราฟิกนะครับเสียงเกมนะครับระบบ gameplay เนื้อเรื่อง cutscene เนี่ยบอกตรงว่าสุดจัดมากๆนะครับการควบคุมเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าใครที่เล่น FPS แล้วรู้สึกว่าแบบมึนหัวอยากอ้วกเนี่ยครับมาเล่นเกมแนว Third Person เนี่ยก็จะโอเคนะครับเอาง่ายๆถ้าใครที่คุ้นเคยกับเกมพวก Splinter Cell นะครับหรือว่าเกม Wanted ที่ผมรีวิวไปแล้วเนี่ยมาเล่นเกมนี้ก็จะไม่ได้ยากอะไรนะครับที่สำคัญเนี่ยเนื้อเรื่องไม่ได้ซับซ้อนนะครับมันจะเป็นเกมที่เป็นเส้นตรงก็คือแบบเอาง่ายๆนะครับไม่ต้องมีการแก้ปริศนาอะไรที่มันแบบน่าปวดหัวนะครับซึ่งก็โชคร้ายหน่อยๆนะครับพระเอกเนี่ยก่อนที่จะปฏิบัติการ ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับก็มีอาวุธแปลกประหลาดนะครับมาโจมตีพระเอกนะครับเป็นอาวุธทดลองนะครับ มาโจมตีพระเอกแล้วก็ทำให้พระเอกเนี่ยเรียกว่ามีการ infected หรือการติดเชื้อนะครับก็ต้องบอกว่าเกม Dark Sector เนี่ยนะครับบทวิเคราะห์ของฝรั่งหลายประเทศเนี่ยก็วิเคราะห์กันไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นต้นกำเนิดของ Warframe นะครับเกมดังปัจจุบันนะครับ ก็ต้องบอกตรงว่าก็ไปดูแล้วกันว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผมเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นความจริงเพราะว่าตัวละครของ Warframe กับ Dark Sector เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับซึ่งมาถึงเนื้อเรื่องของพระเอกแล้วกันนะครับพระเอกหลังจากที่เราสู้รบกับอาวุธปริศนาเนี่ยครับเราก็พ่ายแพ้นะครับและเราก็เกือบเสียชีวิต แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่ตายและเราก็แบบ infected นะครับได้รับการติดเชื้อ และก็มีความสามารถที่เป็นคล้ายๆ แบบอาวุธกึ่งชีวภาพนั่นเองนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบคล้ายๆ Resident Evil เวอร์ชันอัปเกรดก็ว่าได้นะครับมีผลนะครับทำให้พระเอกเนี่ยนะครับมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือจากเมื่อก่อนเนี่ยเรายิงปืนได้อย่างเดียวใช่ไหมครับหลังจากที่สิ่งมีชีวิตปริศนาเนี่ยหรือโครงการทดลองลับที่เหลือจากสงครามเย็นที่เราไปสืบเสาะมาเนี่ยนะครับทำให้แขนข้างหนึ่งของพระเอกเนี่ย กลายเป็นได้คล้ายแบบกึ่งจักรกลนะครับทำให้เราเนี่ยมีความสามารถใหม่นะฮะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าพระเอกเนี่ยมีอาการติดเชื้อที่แขนข้างหนึ่งนะครับอย่างแล้วก็แล้วแต่ในการติดเชื้อเนี่ยก็ได้มอบพลังพิเศษให้กับพระเอกจะเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยมันทำให้พระเอกมีอาวุธใหม่คือกงจักรสังหารนั่นเองนะครับซึ่งมันก็เพิ่มอรรถรสการเล่นได้ดีนะครับเพราะจากอย่างที่บอกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเกมยิงละพอพระเอกได้รับพลังมานะครับเราสามารถขว้างกงจักรนะครับโจมตีศัตรูได้ซึ่งต้องบอกว่าในปี 2009 เนี่ยไม่ได้มีเกมที่ทำแบบนี้ได้บ่อยนะครับเหมือนจะมีเกมหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าออกปี 2009 หรือเปล่าอย่างเกม Prototype นะครับที่เราแบบเป็นสิ่งทดลองอ่ะแต่เกมนี้เนี่ย Dark Sector เนี่ยผมบอกตรงว่าคือไอเดียตอนนั้นเนี่ยมันล้ำมากเลยนะกับเกมที่แบบให้พระเอกติดเชื้อแล้วเป็นกงจักรแล้วมีกงจักรขว้างได้นะฮะคนเนี่ยอาจจะมองว่าก็เป็นแค่เกมยิงคนธรรมดาแต่จริงๆไม่นะครับถ้าคุณเล่นไปสักพักเนี่ยคุณจะไม่ได้สู้กับแค่คนนะครับคุณจะต้องสู้กับอสุรกายทดลองนะครับสัตว์ทดลองนะครับเอาง่ายๆเนี่ยให้นึกภาพเกมแนวแบบStalker Chernobyl อะแบบเราจะได้เจอสัตว์ทดลองสิ่งมีชีวิตทดลองซึ่ง มีความ action horror นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมวิดีโอที่โคตรๆมันเลยนะครับเกมนี้นะฮะ